ศาลสั่งพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมมีวาระการประชุมที่สำคัญ คือการพิจารณาเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา แปดสิบสอง ว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วรรคหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสาม หรือไม่ เรื่องพิจารณาที่ ยี่สิบสามทับสองห้าห้าหก กคห้า ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเอกฉันท์พิจารณารับเรื่องดังกล่าวไว้แล้ว และขอให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็ก รองเลขาธิการกกต.และพันตำรวจตรีณัฐวัฒน์เสงี่ยมศักดิ์ รองเลขาธิการกกต.พร้อมเจ้าหน้าที่กกต.นำคำร้องพร้อมหลักฐานสามกล่องมายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตามมติของกกต.ที่มีมติให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล กรณีถือครองหุ้น ไอทีวี จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ ที่ห้ามสสถือครองหุ้นสื่อ ซึ่งจะมีผลให้สมาชิกภาพสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสาม ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วรรคหก หรือไม่